สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายศุภชัยใจสมุทร ฝ่ายกฎหมายพรรคภูมิใจไทยเปิดเผยว่า กรณีที่นายณฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาประธานผู้ตรวจการแผ่นดิน ผู้ต้องหาคดีฟอกเงินออกมาโต้ว่าตนไม่เคยถูกออกหมายจับ คดีต้องรอผลคดีหลักนั้น ความจริงคดีดังกล่าวที่อ้างถึงศาลได้พิพากษาลงโทษ ภายหลังจากดำเนินการติดตามการสอบสวนในคดีฟอกเงินพบว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ dsi เสนอสำนวนการสอบสวนไปยังสำนักงานอัยการมาตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และพนักงานอัยการได้มีความเห็นสั่งฟ้องนายณฐพรเป็นหนึ่งใน สิบสี่ ผู้ถูกกล่าวหาในคดีฟอกเงินการขายที่ดินของนายศุภชัยศรีศุภอักษรอดีตประธานสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นวงเงิน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาท นายศุภชัยบอกว่าอย่างไรก็ตามนายณฐพรผู้ต้องหาดังกล่าวมีพฤติการหลีกเลี่ยงการไปพบพนักงานอัยการเป็นเวลาหลายปีจนสำนักงานอัยการสูงสุดต้องมีหนังสือถึง dsi ถึงสองครั้งให้ส่งตัวผู้ต้องหาหรือออกหมายจับนำตัวมาฟ้องศาลซึ่ง dsi ก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆเพื่อส่งตัวมาให้อัยการเพื่อฟ้องคดีต่อศาลอาญา นายศุภชัยกล่าวว่าคดีนี้อยู่ในความรับผิดชอบของร้อยตำรวจเอกสุรวุฒิรังสรรค์รองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ dsi สายตรงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเมื่อดูความน่าจะเป็นเชื่อได้ว่าพนักงานสอบสวนไม่ได้ดำเนินการตามหนังสือจากอัยการที่แจ้งให้ติดตามตัวมาเพื่อฟ้องต่อศาลและไม่ออกหมายจับและประกาศลงระบบเพื่อสืบจับจึงไม่มีหมายจับส่งไปประสานกับกองทะเบียนประวัติอาชญากรสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหตุผลเพื่อช่วยผู้ต้องหา โดยดึงเวลาเพื่อให้หมดอายุความในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือไม่ นายศุภชัยกล่าวว่าพฤติการของนายณฐพรที่เกิดขึ้น dsi ต้องออกหมายจับและจับตัวผู้ต้องหาส่งอัยการเพื่อฟ้องศาลก่อนหมดอายุความเท่านั้นแต่หากจะเป็นการออกหมายเรียกก็ถือได้ว่า dsi ปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบ และเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ต้องหาและกระทบต่อกระบวนการยุติธรรมของไทยอย่างร้ายแรง dsi เป็นหน่วยงานสอบสวนที่สำคัญที่เป็นที่พึ่งของประชาชนหากมีพฤติกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นจะเชื่อมั่นได้อย่างไรว่าไม่เกิดขึ้นกับคดีอื่นๆอีก นายศุภชัยกล่าวว่าเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของสมาชิกและสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นและผดุงไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรมของประเทศให้ธำรงไว้รัฐมนตรีผู้กำกับดูแลหน่วยงาน dsi จะนิ่งเฉยไม่ได้เพราะเห็นได้ว่าพันตำรวจเอกยุทธนาแพรดำอธิบดี dsi และพนักงานสอบสวนคดีนี้ปฏิบัติหน้าที่หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนื่องจากความผิดสำเร็จแล้วตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังอัยการทำหนังสือมาขอให้จัดการให้ได้ตัวผู้ต้องหา